ขอนอบน้อมองค์พระผู้มีพระภาคเจ้า คุณบิดามารดา ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้ช่องฟังทางนี้ก็ได้นำเรื่องราวดีๆ มาฝากท่านผู้ฟังเช่นเคย สำหรับวันนี้ขอเสนอในหัวข้อ วิธีช่วยคนตายก่อนอายุขัย หรือสัมภเวสี สัมภเวสี คือคนที่ตายก่อนอายุขัย เรียกว่ามีกรรม ที่เรียกว่าอุปฆาตกรรม มาริดรอน ตัดรอน เสียตั้งแต่ยังไม่หมดอายุขัย ท่านพวกนี้ เวลาตาย ทางนรกไม่ต้องการ ทางสวรรค์ไม่ต้องการ บุญที่ทำไว้ยังไม่ให้ผล หรือว่าบาปที่เขาทำยังไม่ให้ผล ยังไม่ถึงเวลาที่เขาจะเรียกไปสอบสวน และจัดการลงโทษ มีสภาพเหมือนกับคนออกจากบ้านนี้ แล้วไปเข้าบ้านโน้นไม่ได้ จะกลับมาเข้าบ้านนี้ก็ไม่ได้ เดินไปมา อยู่ด้วยความลำบาก อยากกินอะไรก็หากินไม่ได้ ผีประเภทนี้เรียกว่า สัมภเวสี แปลว่า พวกแสวงหาที่เกิด วิธีช่วยคนตายก่อนอายุขัย หรือสัมภเวสี ถ้าญาติของเราตาย ตายด้วยอำนาจของสัมภเวสี คือ ไม่สิ้นอายุ ฟ้าผ่าตาย สุนัขกัดตาย มดกัดตาย ยุงกัดตาย คลอดบุตรตาย ถูกฆ่าตาย ถูกยิงตาย รถชนตาย แต่ก็ไม่แน่นัก บรรดาพวกนี้ถึงอายุขัยก็มี แต่เผื่อเหนียวไว้ก่อน สมมุติว่าเขาเป็นสัมภเวสี พอตายไปแล้วไม่ต้องทำบุญมาก ทำบุญให้ได้บุญชัดๆ หาอาหารชนิดที่ไม่มีบาป เอาผ้าไตรมาหนึ่งไตร เอาพระพุทธรูปมาหนึ่งองค์ นิมนต์พระมารับสังฆทานที่บ้าน ทำเงียบๆ อย่าให้มีเหล้ายาปลาปิ้ง อย่าทุบแม้แต่ไข่สักหนึ่งฟอง เมื่อทำบุญเสร็จ อุทิศส่วนกุศลให้เฉพาะคนที่ตาย ไม่ให้ใครทั้งหมด ถ้าทำอย่างนี้ล่ะ ท่านพวกนี้จะมีความสุข ได้รับผลบุญทันที มีความผ่องใส มีความเอิบอิ่ม เมื่อเข้าถึงอายุขัยเมื่อใด ก็เป็นอันว่าพวกนี้จะไปถึงด้านของสวรรค์ก่อน ช่องฟังทางนี้ ขอขอบพระคุณเนื้อหาที่มาของข้อมูล เมตตาโดย หลวงพ่อฤาษีลิงดำ ขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังที่มีส่วนในการรับฟังคลิปนี้ การให้ธรรมทาน ชนะการให้ทั้งปวง แชร์ธรรมะเป็นทาน ได้บุญปัญญาบารมี จะมีดวงปัญญาสว่างไสว รู้แจ้งแทงตลอดทางโลกและทางธรรม ท้ายนี้ขอให้ทุกท่านจงประสบแต่ความดี ปราศจากความทุกข์ทั้งปวง